สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูปุ๊อีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาดูในคลิปของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ยังจำได้ไหมเอ่ยว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีกี่ชนิด จำได้ไหมคะ เมื่อคลิปที่แล้ว เราได้ดูกันไปแล้วนะคะ ดูสิ ลองดูรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ มีสองชนิด ก็คือสี่เหลี่ยม มุมฉากก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ คุณสมบัติจำได้ไหมคะว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากัน ส่วนสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านตรงกันข้ามยาวเท่ากันและด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะคะ ทีนี้น้องมาดูเส้นทแยงมุมนะคะ น้องดูเส้นทแยงมุมนะคะ ดูส่วนของเส้นตรงนะคะ กค และส่วนของเส้นตรงของง เป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมกขคง นะคะ และส่วนของเส้นตรงท ส่วนของเส้นตรงตท และส่วนของเส้นตรงทน เป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมตททน นะคะ ส่วนของเส้นตรงที่จุดปลายทั้งสองข้างอยู่ที่จุดยอดมุม จุดปลายนี่คือจุดปลายทั้งสองข้างอยู่ที่จุดยอดมุม ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามของรูปสี่เหลี่ยม เรียกว่าเส้นทะแยงมุม เส้นทะแยงมุมนะคะ ทีนี้มาดูการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ การสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเครื่องมือที่สร้างมุมฉากได้เนี่ยสามารถนำมาสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ได้แก่ไม้ฉากกับโปรเทคเตอร์ นะคะ เครื่องมือที่สร้างมุมฉากก็คือไม้ฉากกับโปรเทคเตอร์นะคะ ขั้นตอนการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก น้องดูนะคะ ดูขั้นตอนที่หนึ่ง ดูตัวอย่างก่อนโทษทีตัวอย่างนะคะเขาบอกว่าสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากขคง ให้มีด้านยาวหกเซนติเมตรด้านกว้างสามเซนติเมตรถ้าน้องเห็นอย่างนี้ นะคะ เห็นไหมยาวไม่เท่ากันแล้วเขาบอกแล้วเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะด้านยาวหกเซนติเมตรด้านกว้างสามเซนติเมตรอ้าวขั้นตอนที่หนึ่ง ลากเส้น ส่วนของเส้นตรงกข ส่วนของเส้นตรงกข ให้มีความยาวหกเซนติเมตรนะคะหกเซนติเมตร จากนั้นสร้างมุมฉาก ด้วยไม้ฉากหรือโปรเทคเตอร์ที่จุดกนะคะ แล้วลากส่วนของเส้นตรงกง ยาวสามเซนติเมตรนะคะ นะเส้นแรกนี้ด้านยาว ยาวหกเซนติเมตรนะคะด้านกว้างยาวสามเซนติเมตร นะคะขั้นตอนที่สามก็สร้างมุมฉากด้วยไม้ฉากหรือไม้โปรเทคเตอร์เหมือนกันที่จุด นะคะที่จุดขอแล้วลากส่วนของเส้นตรงขอคอนะคะยาวสามเซนติเมตรนะคะจากนั้นก็ลากนะคะ ลากส่วนของเส้นตรงนะคะคองอ นะคะก็จะได้ส่วนของเส้นตรงคองอที่มีความยาวหกเซนติเมตร ปัญหาคือเวลาสร้างเนี่ยน้องจะต้องลากเส้นให้ตรง นะคะลากเส้นให้ตรง แล้ว คุณสมบัติอย่าลืมนะ ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านตรงกันข้ามเนี่ยยาวเท่ากัน และด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน นะคะ ถ้าน้องลากเส้นแล้วก็เฉียงขึ้นไปเฉียงนะไม่ตรงนะ อ่าเส้นมันก็จะมีความยาว นะคะ อ่า อาจจะไม่ได้หกเซนติเมตร ถ้าด้านใดด้านหนึ่งเฉียง นะคะ ไม่ตรงกัน ก็อาจจะมีด้านใดด้านหนึ่งที่ไม่ตรง ปัญหาคือน้องจะต้อง อ่า วางนะคะเครื่องมือไม้ฉากหรือว่าโปรเทคเตอร์เนี่ย ให้มันตรงและก็วัดดูว่าแต่ละมุมอ่ะ มีขนาดเก้าสิบองศาหรือไม่ นะคะ อ่า คลิปนี้ครูปุ๊ จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะในขั้นตอนการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วน้องก็ลองไปหัดสร้างนะคะรูปสี่เหลี่ยม ดูหลายๆรูปนะคะเพื่อให้เกิดความชำนาญแล้วเราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ